ลูกเอ้ยเดี๋ยวพ่อจะสอนให้ฟังนะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนการเดินทาง เราก็ตั้งจุดเป้าหมายของชีวิตเราเนี่ย ว่าเราจะเดินทางไปสู่ความดี สมมุติว่าพาหนะหรือสิ่งที่เราจะใช้ในการเดินทางเนี่ย มันก็คือเรือสักลำไอ้เรือลำเนี้ยที่มันเป็นพาหนะของเราเนี่ย ก็เปรียบได้กับว่า ศีล เราจะต้องมีศีล เราถึงจะมีเรือ ศีลก็มีห้าข้อเราจะต้องตั้งอยู่ในศีล มันถึงจะมีความ มันก็เปรียบได้กันกับเหมือนกับว่าเรามีเรือที่จะให้เดินทาง มุ่งไปสู่ความดีละ คราวนี้เรือลำนี้เนี่ยนะ จะวิ่งไปไหนมาไหนได้ เรือก็จะต้องมีอาหารมีน้ำมัน ถ้ามันไม่เป็นเรือมันเป็นสัตว์เป็นม้าช้างม้าวัวควายเราจะขี่เราก็ต้องให้อาหารมันกิน เป็นเรือเราจะให้เขาวิ่งเราก็ต้องเติมน้ำมันให้เขา อาหารที่เราจะให้กับเรือหรือน้ำมันที่เราจะเติมให้กับเรือเราเนี้ย นะ เราจะต้องเติมด้วย พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือจะต้องมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา มีเมตตาก็หมายความว่า น้ำมันที่เราเติมเนี่ยเป็นน้ำมันของความรัก นะเราจะต้องรู้จักรักคนอื่น รู้จักที่จะ อยากให้คนอื่นเขาเป็นสุขเขาได้ดี รักใครต่อใครรอบๆตัวเรา อันที่สองก็คือ กรุณา เราก็ต้องรู้จักสงสารคนอื่น ถ้าคนอื่นเขาเป็นทุกข์คนอื่นเขาไม่ได้ดีเราก็ต้องสงสารเขาถ้าเป็นไปได้ก็ให้เราช่วยเหลือให้เราเกื้อกูลเขา นะครับให้เขา หมด พ้นไปจากทุกข์ที่มีอยู่ ข้อที่สาม ก็คือ เราจะต้องมีมุทิตา มุทิตาหมายความว่าเราจะต้องไม่เป็นคนขี้อิจฉาไม่ริษยาใคร ใครเขาจะได้ดิบจะได้ดีไปกว่าเราน้ำมันของเรือเราเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะไปแข่งขันที่จะไปเอาชนะที่จะไปฉาตาร้อนจะไปกลั่นแกล้งทำร้ายคนอื่น ข้อที่สี่ ก็คืออุเบกขา นั่นก็คือน้ำมันของเรือเราเนี่ย ทำให้เรือเรา วิ่ง ด้วยกำลังด้วยแรงพลังของเรือเรา เราไม่ไปเปรียบเทียบไม่ไปคิดว่าเรือเราจะเร็วกว่าใครจะช้ากว่าใคร จะได้ ดั่งใจเราปรารถนาหรือไม่ เรือก็ต้องย่อมวิ่งไปตามกำลังของเรือหรือกำลังของน้ำมันที่เรือนั้นมีอยู่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ตัวเรือเราเนี้ย อาจจะโอนเอ็น ส่ายไปมาอาจจะคว่ำอาจจะล้มลง เนื่องจากมีอุปสรรค มีปัญหารอบด้าน เข้ามาเผชิญ อันปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นเนี่ย เขาเรียกกันว่านิวรณ์ นิวรณ์นั้นมีอยู่ห้าอย่าง นิวรณ์อย่างที่หนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่ากามฉันทะ หมายความว่าเราไปติดใจไปพอใจไปหลงไหลใฝ่ฝันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งงมงายอยู่กับสิ่งนั้น ก็เทียบได้กับว่าเรือก็ไม่วิ่งไปไหนเรือก็อยู่ที่ตรงนั้นน่ะเราจะไปถึงความดีของเราได้ยังไง นิวรณ์ข้อที่สองก็คือพยาบาท พยาบาทก็คือเราไม่พอใจ เราคิดอยู่แต่ว่า มันไม่ได้ สมดังใจเราปรารถนา มันก็เหมือนกับเรือเรานั้นเนี่ย ถูกคลื่นถูกอะไรมันเหนียวถูกเชือกมาถ่วงมาลังเอาไว้ให้เราโกรธให้เราพยาบาทมันวิ่งไปไหนไม่ได้หรอกลูก นิวรณ์ข้อที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า ถีนมิทธะ หมายความว่า มันเป็นความขี้เกียจ ความท้อแท้ ความอ่อนแอความหมดอาลัยตายอยาก เรือเดี๋ยวก็วิ่งวิ่งหยุดหยุด เรือวิ่ง เอื่อยอ่อยเหลือเกินไม่มีกำลังที่จะวิ่งไป เมื่อไหร่มันจะไปถึงได้เราจะต้องเอาชนะความท้อแท้ความขี้เกียจอันนี้ผ่านมันไปให้ได้ นิวรณ์ข้อที่สี่ที่จะทำให้เรือเราวิ่งไปไม่ถึงไหนเนี่ยเขาเรียกกันว่า อุทธัจจะ กุกกุจจะ หมายความว่า คนที่มีความคิดสัดส่ายอยู่ตลอดเวลาความคิดไม่สงบไม่อยู่นิ่ง ก็เหมือนกับเรือเราเนี่ยวิ่งเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยววนกลับเดี๋ยววกไปวกมา เมื่อไหร่มันจะถึงฝั่งแห่งความดีได้ล่ะ นิวรณ์ข้อที่ห้าที่จะขัดขวางไม่ให้เรือเราวิ่งไปนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิจิกิจฉา หมายคือมันว่าความไม่แน่นอน ความลังเลใจความสงสัยความกังวลความกลัวกลัวกล้าไม่มีความมั่นใจ แห่งการตัดสินใจหรือความคิดของตัวเอง จะไปหรือไม่ไปดีจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดีลังเลโลเลใจอยู่นั่นเมื่อไหร่เรือเราจะไปถึงฝั่ง ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้มันก็จะซัดสาดพัดเข้ามาหาเรือของเรา สิ่งที่จะค้ำจุนเรือเรา ให้เดินทางต่อไปได้ตามใจเราปรารถนานั้น เขาเรียกว่า สติ หรือเสาค้ำ เราจะต้องมีเสาค้ำมีสิ่งที่ทำให้เรือเราพยุงอยู่ได้ไม่โยกซ้ายโยกขวาหรือคว่ำลงก็คือเราจะต้องมีสติ รู้ว่าณบัดเนี้ยเราติดใจหลงไหลใฝ่ฝันบางสิ่งแล้วเราหลงไปในสิ่งบางอย่างหรือเราโกรธเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทสิ่งใดมันเหนี่ยวรั้งเราไว้หรือว่าเราจะอ่อนแอท้อแท้ไม่ทุ่มเทกำลังใจอย่างเต็มที่ไม่มีความฮึกเหิมมุมานะ หรือว่าตัวเราเองนั้น ไม่โลเลไม่มีความแน่ใจมั่นใจความคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสัดสายไปตลอดเวลาหรือว่าตัวเราเองนั้น ลังเลโลเลไม่สามารถตัดสินใจขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่คราวนี้จะถามว่า แล้วอะไรหรือคือหางเสือของเรือ ที่จะให้เรือวิ่งตรงแนว ตามทิศทาง จนถึงฝั่ง ก็คือความดีที่เราจะได้รับนั้น หางเสือของเรือที่เราจะใช้เนี่ย เราจะต้องใช้สังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่เนี่ยก็ได้แต่ ทาน ปิยวาจา อัตถกริยาและสมานตา ก็หมายความว่า หางเสือของเรือเราเนี้ย นะ จะต้อง ดำรงไว้ด้วยทานก็คือรู้จักให้คนอื่น รู้จักสงสารคนอื่น เกื้อกูลคนอื่นช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับคนอื่น จะต้องมีปิยวาจา ก็คือหางเสือของเรือเราวิธีดำเนินชีวิตเราเนี่ยก็ต้องพูดจาแล้วมีประโยชน์พูดจาแล้วคนอยากฟังคนรักใคร่เมื่อได้ยินคำพูดจาจากเรา ข้อที่สามก็คืออัตถจริยาหมายความว่า หางเสือของเรือเราเนี่ยวิ่งตรง นิ่งแน่วแน่ไปสู่ความดี เรานั้นได้ทำตัวทำตนทุกสิ่งที่เราปฏิบัติเรื่องใดที่เราทำไปล้วนมุ่งหวังให้มันเป็นประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์ต่อคนคนอื่นรอบตัวไม่หวังเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวคนเดียว อยากให้คนอื่นได้รับประโยชน์ด้วยและเราก็ไม่เอารัดเอาเปรียบ คนอื่นเขา ข้อสุดท้ายหมายความว่าสมานตานั้น หางเสือของเรานั้นน่ะ ไม่มีทิฏฐิมานะไม่มีตัวมีตน ไม่คิดว่าเรานั้นดีเหนือกว่าคนอื่น ร่ำรวยเหนือกว่าคนอื่น มีความแน่ เก่งฉลาด อวดอ้าง ว่าตนเองเหนือกว่าคนอื่นดูถูกคนอื่นว่าต้อยต่ำเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นหางเสือที่บิดเบี้ยวมันจะพาเรือไปได้ไม่ตรงทิศทาง อยากจะถามว่าแล้วเราจะขับเรืออย่างไรหรือกัปตัน กัปตันมีหน้าที่ขับเรือกัปตันยึดอะไรไว้ในใจที่จะขับเรือด้วยความเร็วสักเท่าไหร่ จะประคองเรืออย่างไงให้มันไปสู่จุดหมายแห่งความดีได้ สิ่งนั้นเราจะต้องใช้อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ก็ประกอบไปด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะและวิมังสา กัปตันจะต้องขับเรือลำนี้ด้วยฉันทะ ก็คือจะต้องรู้จักพอใจ ตามอารมณ์เราที่ต้องการไม่ใช่ปรารถนาจะต้องเร่งเรือให้เร็วจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดังใจถ้าเรือวิ่งได้เท่านี้เราก็ต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีที่มันทำได้อยู่เท่านี้ แต่เราก็จะต้องมีวิริยะ หมายความว่าเราจะต้องมีความภาคเพียรไม่ว่าจะมีนิวรณ์มีคลื่นมีลมมีอะไรมาซัดมาสาดมาต่อสู้มาทำให้เรือเราเนี่ยวิ่งได้ไม่เต็มกำลังเราก็จะต้องมีวิริยะมีความอุตสาหะมีความภาคเพียรพยายามที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นให้เรือเราผ่านไปถึงฝั่งให้ได้ เราจะต้องมีจิตตะหมายความว่าจิตใจเราอ่ะก็จะต้องจดจ่ออยู่กับการขับเรือมุ่งมั่นไม่หลงลืมละเลยมัวไปคิดเรื่องอื่นทิ้งมัวห่วงใยมัวกังวลไปทำเรื่องอื่นไม่แน่วแน่อยู่กับการที่จะควบคุมที่จะบังคับเรือ ไม่มีเป้าหมายไม่มี จุดใฝ่ฝันว่าเราจะต้องถึงฝั่งให้ได้ จิตเราไม่มุ่งอยู่ที่ความดีที่เป็น เป้าหมายของเรานั้นแล้ว เรือเรา อาจจะไป ได้ไม่ตรงฝั่งหรือไม่ถึงฝั่งณจุดที่เราต้องการ และข้อสุดท้าย ก็คือวิมังสาหมายความว่ากัปตันเรือเนี่ยจะต้องมีปัญญามีจิตมีความฉลาดรู้จักคิดใคร่ครวญจะต้องรู้ว่าณเวลาไหนณขณะไหนเราจะต้องควรทำอะไรควรจะต้องทำสิ่งใดหรือว่าเราไม่ควรที่จะทำสิ่งใด ลูกจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ประกอบด้วยกันทั้งหมด นี่แหละเราถึงจะนำเรือหรือชีวิตของเราเดินทาง ไปในเส้นทางของชีวิตจนบรรลุสู่จุดหมายนั่นคือบรรลุซึ่งความดีที่เราปรารถนาที่เราใฝ่ฝันอยากจะไปถึง